สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง www.inmu.mahidol.ac.th เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะพบกับรายการโภชนาการออนไลน์อีกครั้งนะคะ รายการนี้ก็จะได้นำสาระน่ารู้ในเรื่องอาหารโภชนาการและที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพมาเสนอท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่อง คิวเท็น ค่ะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังคงเคยได้ยินชื่อของ คิวเท็น หรือเปล่า เคยสงสัยไหมว่ามันคืออะไร เพราะว่าเราพบได้ทั้ง ในโฆษณาเยอะแยะเลยนะคะ ในเครื่องสำอางก็พบใช่ไหมคะ ในอาหารก็อาจจะพบได้ค่ะ
ครับ
ก็คงจะต้องมาสอบถามผู้รู้นะคะ ดร.เอกราช เกตวัล อาจารย์จากสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะ คิวเท็น นี่เราพบว่ามันมีโฆษณาว่าอยู่ในเครื่องสำอางก็มีใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ในพวกอาหารมีไหมคะ
มีครับในอาหารใน ที่เป็นอาหารเสริมก็มีนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่เรารับประทานอยู่
ค่ะ ก็มีใช่ไหมคะ
ทั่วไปก็มีครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายต้องการ คิวเท็น ไหมคะ
ครับจริงๆแล้วร่างกายของ มนุษย์นะครับต้องการ
ค่ะ
คิวเท็น นะครับรวมถึง
ค่ะ
ของสัตว์สิ่งมีชีวิตทั่วไปด้วยนะครับต้องการ คิวเท็นเช่นกัน
ก็คือแต่ว่ามันไม่ใช่สารอาหาร
ครับไม่ใช่สารอาหาร
ค่ะ แต่เป็นสารที่ร่างกายต้องการแล้วก็คือไม่ใช่เฉพาะมนุษย์นะคะ
ครับ
สิ่งที่มีชีวิตทุกอย่างต้องการ คิวเท็น
ครับ
นะคะ แต่พูดมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จักว่า เอ๊ะ แล้ว คิวเท็น มันคืออะไรคะ อาจารย์อธิบายให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบหน่อยค่ะ
ครับ คิวเท็น ก็เป็นสารชนิดหนึ่งนะครับซึ่งถูกพบว่าเป็นสารที่ มีอยู่ทั่ว ร่างกายเลยนะครับโดย
คือหมายถึงในร่างกายของคนหรือสิ่งที่มีชีวิตใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ครับทั้งนั้นในร่างกายแล้วก็ตรงผิวหนังนะครับอวัยวะภายในจะมี
ค่ะ
คิวเท็น อยู่นะครับ
ค่ะ
รวมทั้งในสัตว์ด้วยนะครับในพืชก็มีนะครับทีนี้ใน
ค่ะ อ๋อค่ะ
มนุษย์นะครับโดยทั่วไปเนี่ย คิวเท็น ก็จะมีมากในอวัยวะอย่างเช่นที่หัวใจนะครับหรือตับปอดนะครับอวัยวะเหล่านี้ต้องทำงานหนักตลอดเวลา
ค่ะ อืม
นะครับทำไมถึง มีมากก็เนื่องจากว่า คิวเท็น เนี่ยถูกพบว่ามีหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานจากอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันนะครับให้กลายเป็นพลังงาน
ค่ะ อืม
นะครับกล่าวคือมีหน้าที่ในการขนส่งสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าอิเล็กตรอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดพลังงานในระบบ
ค่ะ
ATP นะครับส่วนในพืชก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นอยู่ในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชที่ทำให้เกิดพลังงานแก่พืชเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะก็คือว่ามันก็เป็นสิ่งที่ร่างกายจำเป็นต้องการ
ครับ
ขาดไม่ได้
ครับผม
นะคะก็มีอยู่ในร่างกายของเราและจำเป็นที่จะต้องรับเข้าไปอยู่สม่ำเสมอตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ครับเราจำเป็นต้องได้รับ Q10 นะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคือวันละประมาณ30มิลลิกรัมต่อวันนะครับในแต่ละคนนะครับ
ค่ะ
และเนื่องจากว่า ในร่างกายของคนเราเนี่ยครับสามารถที่จะสังเคราะห์ Q10 ได้เองด้วย
อ๋อสังเคราะห์จากอะไรคะอาจารย์
นะครับ สังเคราะห์ที่ตับนะครับจากอาหารที่เรากินเข้าไป
อ๋ออาหารที่เรากินเข้าไป
นะครับสังเคราะห์จากอาหารที่กินเข้าไปพวก โปรตีนต่างๆนะครับจากสารอาหารวิตามินต่างๆนะครับเอาไปรวมกัน
ค่ะ อืม ก็คือพวกจากพวกอาหารที่ให้โปรตีนพวกเนื้อสัตว์ต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หรือแร่ธาตุ ทุนเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะครับ
อ๋อ ค่ะก็คืออาหารห้าหมู่ที่เรากินนั่นเอง
ครับผมก็สามารถ
ถ้าเรากินครบถ้วนเข้าไปร่างกายก็สามารถเอาไปสังเคราะห์เป็นคิวเทนได้
สังเคราะห์ได้ครับ
แล้วอยากเรียนถามอาจารย์ว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย
ครับ
ความต้องการคิวเท็นเท่ากันไหมคะ
ครับความต้องการ Q10 เท่ากันนะครับทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับโดยเฉลี่ยแล้วจะเท่ากันแต่
ค่ะ
เนื่องจากว่าในสภาวะของร่างกายแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีความต้องการไม่เท่ากันเช่น
อืมเช่นอะไรบ้างคะ
สภาวะที่มีการเจ็บป่วย
อ๋อ
นะครับซึ่งสภาวะต่างๆเหล่านี้อย่างเช่นคนที่ เจ็บป่วยเกี่ยวกับโรค เรื้อรังต่างๆโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆนะครับอย่างเช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจเหล่านี้นะครับก็จะต้องการ
อืม ค่ะ
Q10 สูงเนื่องจากจะมี Q10 อยู่ในเลือดหรือในร่างกายเนี่ยอยู่ในระดับที่ลดต่ำลง
ค่ะ
นะครับก็จะต้องการมากขึ้น
ค่ะ
นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่ออายุเรามากขึ้นนะครับคือหลังจาก21ปีไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
การสังเคราะห์ในร่างกายเนี่ยจะลดลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการ
อืม
Q10 จากภายนอกร่างกายเนี่ยจึงมีมากขึ้น
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยจากอาหารเนี่ยเพียงพอไหมคะที่เรากินหรือว่าจำเป็นต้องซื้อเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากิน
ครับในคนปกตินะครับที่ทานอาหารได้นะครับทานอาหารครบ5หมู่นะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเพียงพอนะครับแต่สำหรับคนที่มีปัญหามีโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างนะครับอย่างเช่นโรคหัวใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเป็นต้นนะครับหรือว่าคนที่อายุมาก นะครับก็อาจจะต้อง
ค่ะ
จำเป็นที่ได้รับจากอาหารให้เพียงพอนะครับ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าไม่เพียงพอ เนี่ยก็อาจการเสริมอาจจะจำเป็นเป็นทางเลือกเท่านั้นเอง
ค่ะแต่ว่าอันนี้คือหมายความว่าถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอาจจะไม่เพียงพอเราไปซื้อมากินเลยได้เหรอคะ
ครับ สามารถที่จะซื้อกินได้ในลักษณะของอาหารเสริมนะครับแต่ก็มี ข้อจำกัดอยู่เช่นกันนะครับในคนที่ไม่ได้เจ็บป่วยนะครับ
ค่ะ
ก็ รับประทานอยู่ที่วันละ30มิลลิกรัมถึง60มิลลิกรัมก็ถือว่าเพียงพอแล้ว นะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่เจ็บป่วยเป็นโรคหัวใจเนี่ยอาจจะทานถึง100มิลลิกรัมนะครับก็ยังไม่ถือว่าไม่เป็นอันตรายนะครับ
อืมแต่ทั้งหมดเนี่ยจะต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอไหมคะ
ครับสำหรับในคน